พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปช่องยายเงิง สบายดีเบิดสุขุสุคน พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮาสิมาทำงานอีกแล้วพี่น้อง ทำงานคือเก่า ทำงานเฮือนยายเขียว
ไปใหม่จะลุกมาใหม่บ่
เอา
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดงานซอยแม่ใหญ่เขียวเสวยมื้อนี้มาเฮ็ดอีกแล้ว
ยืนสัมภายืนสัมภาได้พี่น้องยืนตรงอยู่แล้วสบายดีพี่น้อง เบิ่งกะเกะการยืนของเพิ่น
สบายดี ยืนตรงแล้วคนเห็นงาน
ในมือไปถือมันลำไย
ถือหมากลำไย ถือหมากคนละไม้
กินยังไง
ก็ได้บำรุง
กินข้าวกินข้าว
กินเบียร์เนี่ย
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ หากะขึ้นแต่อันน่ะ
เป็นอะไรเศร้าหรือบ่เปลี่ยนลอย
เป็นรอยกระบอกมัน
เป็นรอยนะเศร้าหรอบ่
อ่า
กินข้าวกับหยังแต่เศร้าแท้โอ้กินข้าวกับปิ้งปลากับแจ่ว มันก็แซ่บแล้วเนาะ
บ่แซ่บปานใด
เอ้าพอจะกินกับหยังซะนะ
กินกับซีนแล้ว
โอ้ยอย่าเป็นสาดเนาะ
กาก็กิน กูอยาก
โอ้รถน้องเต้พี่น้อง
กินน้ำบ่ได้
บาดบาดพี่น้อง
เขิน ยู่
My God My God My God พี่น้อง อ่อนลอยลงกับที
ปีนกอดหวานนี่
นางปีดนาง พาน้องดาวออกทำงานอีกแล้วพี่น้อง <gasps> สอกเข็นเครื่องพี่น้อง <laughs> มีความสุขต่อไปเถอะค่ะ จะตายเพราะกองเครื่องนี่แหละค่ะ อันนี้ฮะก็เริ่มปีนให้น้องดาวปีนพี่น้อง
โจ๊กโถงอ๋อ
กำลังเริ่มพี่น้องเริ่มปะทะเครื่องคือเก่า แยกเครื่องขาวใส่เครื่องขาว มาลุยกันกับน้องดาวเมื่อนี้พี่น้อง ชีวิตต้องสู้เพื่ออยู่เป็นคนพี่น้อง เราก็ต้องสู้ซนดิ้นรนกันไปพี่น้องมา ต่อพี่น้อง กระชีพ ไล่ก็ไล่เต๋อแบบพี่น้อง จากผาเก่าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าเปิดอย่าเบื่อช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง อาชีพเฮาแนวนี้เนาะก็ต้องถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิเริ่มลงมือแล้วพี่น้อง เริ่มลงมือสักเครื่องแล้วตอนนี้ กางเกงยีนหน่อยกางเกงยีนของน้องเต้ กับของแม่น้องเต้นะพี่น้อง เสื้อผ้าเพิ่นมีแต่ตัวสวยๆได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิซักแล้วนะงานนี่ลุยพี่น้อง ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าสิแล้ว เพราะว่าเครื่องนั่งกับเปื้อนหลายเติบ
ซักแล้วเลย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมค่ะแหละพี่น้องเอ้ย รับจ้างซักผ้าคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ เครื่องพอน้องอาเต้พี่น้องเอ้ย ยองแห้งบ่ได้พี่น้องเสื้อเพิ่น ราคาแพงอยู่ดอกอย่ามันยืดของเพิ่น เครื่องเพิ่นมีแต่แบรนด์ MC พี่น้อง
ถึงซักแล้วแล้วอยู่ในกระสาม ยังอีตัวยังบ่ทันซัก ยังเพีย
ขนาดของน้องเต้นี่ก็ยังของอัน ของยังวะยี่ห้อยังวะ
เบิ่งเนาะ
ยี่ห้ออะไร จะยี่ห้อยังดอกอ่านก็บ่เป็น
อ่านก็บ่เป็น
<laughs> นะสิบ่หมู่ MC คือกันนั่นแหละ
ยังหลายหลายเครื่องเพื่อสิแล้ว ประมาณจักโมงเอ้ยสิแล้ว
11
โห
อันนี้ก็สิเป็น กาแขพี่น้อง ราคานี่บ่ใส่ย่อยเลยพี่น้องเอ้ย 400-500ตัวหนึ่ง500กว่านี่แหละ ซาซุยก็มีคือกันพี่น้องกาแขหาบ่แม่น500กว่าพี่น้อง ตัว80 บาท กาแขก๊อป <laughs> กาแขแพร่เวียดแพร่จีนพี่น้องเอ้ย เคยซื้อมาให้เบาใจอยู่2 โต 2-3 โตนี่แหละ มันจะได้ใส่ของแท้นะบ่มีปัญญาดอกพี่น้อง ที่ว่าบ่มีปัญญาก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยคันเฮาสิฮุบไปซื้อเสื้อผ้าเฮาก็ขาดก็เคินทั้งครอบครัวเงินซ่าน ฉะนั้นเฮามีหยังเฮาก็ใส่ไป มีหยังก็ใส่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเมื่อยมาจนสิตาย <coughs> สิเอาไปซื้อเสื้อผ้าตัวแพงๆตัวละพันกว่า 2-3 พัน มันขาดเกินทั้งครอบครัวเงินซ่านพี่น้องเอ้ย ใจสิค่าน้ำค่าไฟมาพริกแป้งนัวอีกเด้ เฮาก็ต้องซอยกันไป ยื้อยานกันไปคือแน่แล้วนี่เฮามาซักเครื่องกับน้องดาวนี่ เพิ่นก็ให้เฮาอยู่200ค่านั่ง
อืม
งวดละ200พอจุบยังติพี่น้อง บัดมันจะเป็นมาดีกับบัตรเติมเงินแป้งนัวหมักพริกในครอบครัวเงินซ่านเฮาแหละครอบครัวเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ ใครก็อยู่ซื่อๆ ปิดก่อนดูนั่งเลยยุบเสือไม่ได้
ซักได้เลย
เฮาบ่มีทางเลือกมากนักดอกพี่น้องเอ้ยชีวิต มีหยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไป พอได้ใช้บัตรฉุกเฉิน ฉุกเฉินก็คือว่าเฮาบ่มีเงินนี่แหละพี่น้องบ่มีเงินบ่มีคำกันบ่มีเงินมาซักเครื่องนั่นนี่เพิ่นก็ให้เทื่อละ100 200ก็พอได้ใช้แม่นบ่พี่น้อง พอได้ใช้พอได้สอยนำครอบครัวเรือนซานนั่นแหละ คือ กลิ่นมันคือเป็นอันนี้วะ
<laughs> ดมกลิ่นพร้อมเนาะ
กลิ่นมันจะมันออกคิ้วๆหน่อย
ราคาเบิ่งเนาะ
เออก็ฮู้อยู่ว่าราคาเครื่องมันจะแพง อัน คือจะซื้อมาสักเมื่องวดก่อนนะเนาะ มาสักเมื่องวดก่อน สักเมื่องวดก่อนเงินก็เพิ่นก็เอาให้พร้อมเมื่อเอาเทือนยายเงิงเพราะว่า นางซะ ค่าไพ่มาแล้วเอา
<laughs>
<laughs> ค่าไพ่ก็จะมาเก็บค่าไพ่นาง
พอดีจุบ
พอดีจ่ายค่าไพ่จวด
จุบ
บ่เบิดของอัน200มันก็สิ60,000
อืม
ทางบ้านเฮาค่าไพ่ก็50เหลืออยู่10,000ว่าซะ ยายเงิงว่านาง อยากก๋วยเตี๋ยวเด้นางว่าซะ จะอยากก๋วยเตี๋ยวบ่แม่ว่าซะ จัดไปก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10,000ถ้วยละ40 บาทเหลือมากพี่น้อง เอา พอดีเบิดพี่น้องเลย
เก่งตับ
มาสักมาแต่ละงวด
วันนี้สิไปใช้อย่างเอ้ยเชย
โอ้ยก็จะใส่ยังไงนางมาเติมเงินกันทันดี
เบิร์ดมาเติมเงินกันเนาะ
อันนี้ สิเล่าให้ฟังซื่อๆพ่อแม่พี่น้องก็อย่าดราม่าซับซุยเด้อพี่น้องสิเว้าให้ฟังแต่ตั้ง YouTube ขึ้นมาเนาะ มาเติมเงินน่ะเส้นเขาพี่น้องเอ้ยเส้นห้านค้า บ่าวใจน่ะมาเป็นกรรมกรเฮ็ดงานบ่าวใจน่ะ บ่าวใจเป็นกรรมกรเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ก็บอกเขาเจ้าว่ารอเงินนั่น รอเงินผัวออกผัวเฮาออกก่อนเด้อเฮาจังสิเอามาใช้ไปเซ็นเขาเจ้าเทื่อละบัตรพี่น้องก็สิเซ็นเป็นสายก็อย่างเขาเจ้าบ่ให้เซ็น สายหนึ่งมันก็ตกอยู่เกือบ400 บาท ก็เลยบอกเขาเจ้าว่าเฮาบ่เซ็นหลายเซ็นเทื่อละบัตรสองบัตร ตะกี้มันก็ ตะกี้อันคนก็ติดตามบ่ทันหลายเนาะพี่น้องมันก็บ่ค่อยเปลืองปานใด บัตรหนึ่งต่อมื้อเดี๋ยวนี้เนาะมื้อหนึ่งต่อสองบัตรพี่น้องเอ้ย
สามบาท
สองบัตรสองบัตรนะสองบัตรสามบัตรว่าบ่โพดพอดีสองบัตร เฮาลงเพราะว่าบัตรหนึ่งน่ะมันได้แค่สองขีบเองพี่น้องสองขีบอย่างสูงสุดนะสองขีบครึ่ง มันก็ตัดแล้ว เราก็จะเป็นต้องเติมใหม่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งซาซุยก็ลงอยู่บางเทื่อก็4คลิปเนาะพี่น้อง
เบิดบัตรสอง
เออ4คลิป2คลิป3คลิปก็แล้วแต่ตามพี่น้องเห็นนั่นแหละ ไปเซ็นกับเจ้ามาเซ็นกับเจ้ามาแล้วก็เงินบ่ใจออก บ่ใจไปเฮ็ดก็บ่พอได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยสูงสุดก็
พันปลาย
พันปลาย2,000เพื่อสิออกเงินนะคะ เพื่อเงินบ่ใจออกนะ บัตรเติมเงินนะผู้ที่ครึ่งหนึ่งของเงินไปเฮ็ดงาน
ผู้ดีจักแสน
ห่วย
150,000
อันบัตรเติมเงิน
500 150,000กันเนาะ
150,000
เป็นเงินบาทก็500 500 บาท
อ่ะคิดเชื่อก่อนอีหล่ะ
เฮ็ดหยังหะ
เอา กินข้าวอยู่เอา
ไม่ได้ขำนะ
กำลังล่างกำลังถูเกิบพี่น้อง ถูเกิบอยู่ เกิบก็บ่ธรรมดา กำลังขีดขีดหมากฝรั่งออกจากเกิบ
<laughs>
เพิ่นใส่ไปเหยียบเอาหมากฝรั่งมาเบิด โอ้
ต้องใช้เลขขีด
เราต้องขีดออกพี่น้อง อย่าปิดแฟลชได้ โอ้ย จะมันจีบหมกหยาหมกพลังเลยนะ มันก็เปไปนำเกือบเลยเลยก็จะว่า
ซักต่อไปแท้เถอะ ได้จักคูเลยเฉย
มันก็ได้คู่หนึ่ง มันบ่แม่นสัก
ถู
มันบ่แม่นทู
อ้าวเสร็จ
เศษเอา โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เศษเอาพี่น้องเอ้ย
คอยอยู่ตะกองอะขาวขาว เกือบขาวได้เอ้ยเฉยเอ้ย
โอ้ย มันก็ขาวอยู่สั่นแหละเนาะ เห็นมันขาวมันก็ขาวอยู่สั่นแหละเกิบ เกิบแม่น้องเต้พี่น้อง เกิบก็คือรองเท้านะพี่น้อง
<laughs> รองเท้าก็มันเป็นแบบนึงได้ เป็นสโลปเซตีน
โอ้ย มันมากับบริโซบเสตีนสมมติน้องดาว เอาไปโซบใส่หัวไว้ว่าน้องดาวอันนี้นะ
จบไปแล้วหาก็ได้คู่หนึ่งสามกิ่ง
หาก็ได้คู่หนึ่งก็เพิ่งพี่น้อง
ถูต่อไปซะเถอะ
พอปิดซะก่อน
สิแล้วละ กายังหาได้ซื้อกาแค่วะ
โอเค
เสร็จยัง สะอาด
ตอนนี้ก็ตากแล้วเป็นทีเรียบร้อยพี่น้อง แล้วเรียบร้อยพี่น้อง น้องดาวเขาก็เตรียมโตว่ะซะ หิวข้าวบ่ โตชิเมื่อกี้ข้าวกับยังอยู่เฮือน
จัก
โตยังเงึงเสียยังมาให้กิน ว่านาง
เห็ด ป่น อย่างวะหมักแปบ
ป่นหมกแป๊บ
ใส่
ไปพี่น้องเมื่อบ่นี้เบิดไปลบเวลาเขาสักเครื่องแล้วพี่น้อง เบิดเวลากับแมงกับแล้วแล้วพอกันคลิปหน้าดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนผมแม่พี่น้องไปแล้วบัดนี้คลิป
สบายดีปะลุง
ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี